อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ มันจะมีแพ็กเกจเก่าด้วย
ของแบบนี้ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้จะให้พี่หมีช่วยแนะนำรอกของ Acs ซึ่งเป็นของแต่ง
ครับ
วันนี้จะ unseal กันเลยนะพี่
unseal เลย
ขอความรู้จากพี่หมีนะครับพี่
ได้ครับ อันนี้แนะนำเบรกก่อน ปกติแล้วไอ้ที่เราใส่รอกก็จะมี อันนี้เป็น Acs BOA แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่นิยมใส่ก็คือ Acs 860
ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกัน อันนี้ตามแมนนวลก็จะกลายเป็น 860 มาแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็น BOA เหมือนกัน อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ มันจะมีแพ็กเกจเก่าด้วย ถ้าพูดง่ายๆ เหมือนแพ็กเกจรุ่นใหม่ออกมาแล้วอ่ะ
ในชุดมันมีอะไรบ้างล่ะครับพี่
ในชุดมันก็จะมีรอก อันนี้เดี๋ยวให้เครดิตก่อน อันนี้ได้มาจากลุงเจนะครับ ลุงเจเป็นคนให้มาทำคอนเทนต์โดยเฉพาะเลย
ลุงเจคือ TFbyJ
ใช่
โค้ชบังเจ
ใช่ คนที่นอนปั๊ม
พี่เจ คนที่นอนปั๊ม
นอนหนาวอยู่หน้าอเมซอน
อ๋อ คนนั้นนี่เอง
ใช่ อันนี้ก็รถเขาเอามาให้ลองเลย
โอ้เบรกบัมโบ้ด้วย
ใช่ <laughs> นี่ปกติเขาจะไม่ใส่เบรก จะไม่ใส่รอกนะ แต่พอบอกว่าบอยทอยจะทำเขาเลยบอกว่าอ่ะโอเค ยอมเสียตังค์ให้
โอ้สุดยอดเลย
เอามาให้ unseal ด้วย
โอ้ย
อันนี้จะต่างจากตัวนี้ ตรงที่ว่าตัวนี้จะมีลูกปืน
เป็นลูกปืนอยู่ข้างใน
ใช่ เป็นลูกปืนอยู่ข้างในมีทั้งหมด4แถว
ถ้าเป็น5แถวนี้ฟันไม่เข้า
4แถวนี่ด้านหน้านี่1 2 3 4มีลูกปืนเม็ดเล็กๆอยู่
เป็นเม็ดเรียงเหรอพี่
เป็นเม็ดกลมๆเราเรียงเอง
ลูกปืนหายมีขายปะ
มีขาย ต้องวัดไซส์แล้วก็ไปซื้อเอา
ละ
อันนี้มันเป็นเบรกอเมริกา เพราะนั้นไซส์เป็นหน่วยนิ้ว
อ๋อ
3/32
ขนาดลูกปืนมัน
ขนาดลูกปืน
โอ้
บอกเขา3/32 นิ้ว บอกเขา
ลึกมาก
3/32เขาก็หยิบให้ได้เลย ถ้าเขามี
โอ้หายากไหมอะพี่ถ้าหา
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าเม็ดเล็กมาก ซื้อมาเผื่อ อย่าซื้อพอดี เพราะช่วงที่ทำมันพอมันหล่นปุ๊บ
อ๋อ
มันจะหายไปไหนไม่รู้
พี่แล้วเวลาเซ็ตมันยากไหมอะพี่ลูกปืนมันเยอะขนาดนั้น
เวลาเซ็ตไม่ยากยากตอนใส่ เวลาเราหมุนเข้าไปลูกปืนมันจะดิ้นออกมา แต่โดยปกติแล้วมันจะมีซีลมาให้4ตัว
ครับ มีซีลปิดอยู่
มีซีลปิดอยู่ก็คือ มีทั้งหมด4แถวเท่าลูกปืนเลย
อ๋อ
ถ้าตัวไหนขาดเราตัวที่สำคัญก็คือตัวหน้ากับตัวหลัง ตัวกลางไม่ต้องใส่ก็ได้
จริงจริงๆอันนี้เป็นรุ่นเก่าจะเป็นแกนเล็ก
ครับ
ลืมหยิบเบรกแกนใหญ่มาเทียบ
มันมีแกนใหญ่ด้วย
เขาออกแบบแกนใหญ่มาแก้ปัญหาใช่ไหมพี่
แก้ปัญหาที่แกนมันชอบหัก
หักแทบทุกคนสายเล่น
หัก เพราะว่าตัวมันก็หนักอยู่แล้ว แล้วเบรกมันแบบเหมือนไม่มีการให้ตัวเงี้ย มันแข็งแข็งทื่อๆ มันงัดหัก
โอ้ถ้าเทียบขนาดแกนกับตัวก็ชัดเจนเลยอะ
ใช่ ต่างกันเยอะ
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแกนประมาณ 10 มิลหรือ 12 มิลจำไม่ได้ละ
ใหญ่ใหญ่จริงเนี่ย
ใหญ่กว่าอันนี้ M6
ครับ
อันนี้ 6 มิลเอง ซึ่งเท่ากับเบรกทั่วไปปกติ
อืม
ลูกปืนมี 68 เมตร
โอ้โหข้อมูลแน่น เบรกหน้าเบรกหลังต่างไงพี่
ต่างกันถ้าเบรกหน้า เอาแกนก่อนง่ายดี
ครับ
เบรกหน้าแกนยาว
ครับ
เบรกหลังแกนสั้น
ครับ
เบรกหน้าขายาว
ครับ
เบรกหลังอันนี้สั้น
อืมเดี๋ยวผมเอารูป insert ให้
แต่จริงๆแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจหรอกเรามีอันไหนใส่ได้หมดอ่ะ อยู่ที่เรา
ใช้ได้เหมือนกัน
แปลงได้ แต่ถ้าจะเอา หน้าไปใส่ข้างหลังลำบากหน่อยก็ต้องใส่แหวนรองเยอะใส่บูทอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยดี
อืม ครับ
แต่บางคนบอกเอาเบรกหลังมาใส่ข้างหน้าได้ไหมใส่ได้ ถ้าเป็น พวกฮาโลรุ่นเนี้ย
ใช้ตัว
ใช่ เป็นเหมือนกับน็อตล็อกหลังอานเสือหมอบอ่ะ
อืมขันเข้าไปในรูได้เลย
ใช่แกนมันจะสั้นกว่า นี่ก็คือแกนเบรกหลังนะ
ครับ โอ้
ถ้าดูอันนี้ดิล้นเลยเห็นไหม
อืมเรามาเริ่ม unseal ตัวนี้กันเลยดีกว่าพี่
แกะเลยนะ
แกะเลยครับ
ตอนนี้ 2,000 กว่าบาทแล้วนะ
เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
เมื่อก่อนไม่น่าจะหลักร้อยเอง
อืม
บางคนบอกว่าอยาก ถ้าซื้อมาแล้วจะใส่ได้ไหมอะไรเงี้ย accessory มีอะไรบ้าง มีสายเบรกเส้นหนึ่ง อันนี้รอก อันนี้ตัวที่เกี่ยวรอก อันนี้รอก บางอย่างที่เห็นมันเยอะๆเราไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเหลือก็เก็บไว้
อืม
เราเอาแค่ที่เราใช้พอ
ครับ
ปกติแล้วรอกเนี่ย เริ่มจากสายก่อนดีกว่า ทำไมสายมันแปลก
ครับ
ๆ มีสองหัว
ใช่พี่น่างงมากเลย
ปกติเราก็จะเห็นแต่หัวนี้แต่อันนี้ทำไมเป็นหัวแบบนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วที่มันให้มาเส้นเดียวเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
<coughs> เราจะไว้ใส่เบรกหน้าก็ได้ หรือใส่เบรกหลังก็ได้
แล้ว
นี้สำหรับใส่โรเตอร์กระปุก N
โรเตอร์สายเดียว
โรเตอร์ ACS ใช่โรเตอร์สายเดียว Acs เมื่อก่อนเนี้ย
ครับไอ้ตรงเนี้ยคือไปใส่ตรงโรเตอร์ได้เลย
ส่วนอันนี้ ใช่ใส่โรเตอร์ เดี๋ยว insert รูปภาพมาก็ได้
ได้ครับ แล้วอันเนี้ยครับ
ส่วนอันนี้ก็คือเบรกหน้าหรือเบรกหลังธรรมดาก็ได้ ก็คือตรงนี้
เอ้า
ใส่เข้าไปได้เลย
แล้วมันมาสองหัวนี่ยังไงอะพี่
มันมาสองหัวเราใช้หัวเดียวเราตัดสินใจก่อนใช่ตัดทิ้งเลย
ต้องตัดเหรอพี่
ตัดปลายทิ้งเลยจะใช้หัวนี้ตัดหัวนู้น
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เส้นนี้กัน เพราะนั้นเราตัดปลายนี้ทิ้ง
ครับ
ตัดสุดเลยนะครับ อย่าไปตัดแบบกลางๆนะ เพราะบางทีมันมาไม่พอ
อืม
ที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาต้องการลดต้นทุนแค่นั้นเอง
ก็คือให้มาเลือกเอา
ใช่ หลังจากสายเบรกจบแล้ว หมายถึงอะไร นั่นหมายถึง ตัวรอกเนี่ย สามารถใช้กับเบรกหลังก็ได้ หรือเบรกหน้าก็ได้ ในชุดเดียวกันเนี่ย
ถ้า รูป ทางซ้าย
อันนี้คือเบรกหลัง
สำหรับเบรกหลัง จะคล้องแบบนี้ แต่ถ้าเบรกหน้าจะคล้องแบบนี้
อันนี้เบรกหน้า
วันนี้เราจะคล้องแบบนี้
แบบซ้าย
แล้วชิ้นนี้ประกอบกันยังไงครับพี่
นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้
จะอยู่อย่างนี้
นี่เหมือนรูปเลย รูปนี้
น็อตตัวนี้ก็คือมายึดตรงนี้
ใช่ มันยึดตรงนี้ แล้วก็รอกจะอยู่ด้านบน รอกก็คือตัวนี้
ตัวนี้จะมาอยู่นี่
ทองเหลือง ใช่ อยู่ข้างบน เอาไว้คล้องสาย ส่วนถ้าเป็นเบรกหลัง
ครับ
แต่เบรกหลังคนจะใส่น้อย อย่างนี้ แล้วก็รอกอยู่ข้างล่าง มันก็คล้องลงมา
ก็คือทำหน้าที่เหมือนกันแค่ตลับตำแหน่งบนล่าง
ใช่
เดี๋ยวเราจะประกอบจริงกับตัวรถที่จะใช้เลยนะครับ
ลองเลยนะ นะครับ <coughs> เราก็ดูสายเบรกมันต้องเข้าข้างล่างใช่ไหม ก็เสียบเข้าไปนี่เลย
ถ้า โยกเยกอย่างนี้ปกติใช่ไหมพี่
ปกติครับ มันต้องมี clearance เวลาถ้าเกิดมันทื่อๆเลยสายเบรกมันจะแข็งไง
ก็คือเวลารอกทำงานมันจะโยกได้
ใช่ใช่ใช่มันจะโยกได้นิดหน่อย
ถ้าคนประกอบไม่แน่นไม่ต้องเอาอะไรไปลองจนแน่น
ไม่ต้องไปเอาแหวนรองฝั่งนี้ <laughs> มันแบบแน่นปึ๊กเลยไม่ต้องขนาดนั้นเพราะจริงๆอันนี้ก็ไขแน่นแล้วเนี่ย มันก็ยังขยับได้ใช่ใช่
แค่เขาออกแบบไม้ขยับได้
ก็เหมือนเบรกที่ปลดได้ปกติมันก็จะ
ให้ตัวได้
ให้ตัวได้นิดนึง
ใช้น็อตตัวนี้
ใช่ ไม่ต้องงงนะครับเป็นรอกทำไมไม่มีแบริ่ง
ก็คือพอเราใส่ตัวล่างเสร็จเราใส่บนให้ตัวเนี้ย
ใช่ หมุนได้
มันหมุนได้ ต่อไปก็ใส่สายเบรกคล้องได้เลย
ใส่สายเบรกได้เลยใส่นะครับทาจาระบีด้วยนะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆทำไมต้องใช้สายเบรกของเขาด้วยทำไมไม่เอาสายเบรกธรรมดาได้ไหมสายเบรกธรรมดาก็ได้แต่ว่าสายเบรกที่เขาให้มามันนิ่มกว่า
อ๋อมันมีความอ่อนกว่า
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นเส้นเล็ก
อื
หมายถึงมัดเกลียวอ่ะมันจะเป็นเส้นเล็กกว่าสายเบรกจักรยานทั่วไป
ม โห ละเอียดอ่อนมากเลยอะ
ไม่งั้นมันเวลาเข้าโค้งมันจะไม่พอดีเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีมาก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อันนี้นุ่มกว่า
ใช้ได้แต่ว่า มันแข็งหน่อย
อ๋อ ใส่เข้ารูนี้
ปึ๊บ เราก็มาพาดนี่เลย เสร็จลงมานี่
อืม
แล้วเราก็มาเข้าตัวเต้ารับตัวเนี้ย นะครับ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้เราก็ไปคล้องนี่
อันนี้เราแค่คล้องให้ดูก่อนว่า
ใช่ว่าวิธีการใส่ตัวรอกใส่ยังไง
อันนี้ก็คือ complete
เสร็จแล้วใช่ครับ ใส่รอก อ๋อนี่มันเด้งข้างเดียวใช่ไหม
ใช่
เราก็ไขด้านหลัง แต่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วด้านหน้ามันมี หมุดเนี่ย แกะเอามาได้
อ๋ออันนี้
เป็นหมุดพลาสติกใช่เป็นหมุดพลาสติก
แกะออกมาได้เพื่อ save อ๋อ
เราก็เอาหกเหลี่ยมไขคู่กันนะครับ ดันไว้ มันมาข้างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดันไปข้างนู้นถูกไหม
อืม
ก็กดลงมาเนี่ย ไปแล้ว เห็นไหม อันนี้กดให้ดูเยอะก่อน ไปข้างนู้นแล้ว
ครับ
ดึงกลับมาหน่อย กลางแล้ว
นี่แหละครับเซต เอาจริงผมเพิ่งรู้ว่าหมุดเนี่ยถอดได้
ต้องถอดครับ ต้องถอด BOA ก็ถอดได้ BOA ที่เราเห็นใช่
ถอดฝา
จริง ๆ มันจะมีฝาพลาสติกไอ้ฝาอลู
ครับ
มีเกลียวด้วย
อันนั้นเราไขออกมาได้เหมือนกัน
ใช่ ตรงเนี้ยคือเดือยของมันแต่ตอนนี้หักไปแล้ว
ครับ
ต้องไขออกมา อันนี้มันจะเป็นฝาเกลียวนะ
ครับ
พอไขออกมาเราก็เอาประแจจับตรงเนี้ย มันเป็นเหลี่ยม ไม่ใช่เป็นหกเหลี่ยมนะ อันนี้ไม่ใช่หกเหลี่ยมนะ เป็น
ครับ
ประแจจับ
แล้วก็เซต
แล้วเราก็ไขด้านหลังพร้อมๆกัน
อืม
อย่าไปหมุนตัวใดตัวหนึ่ง บางคนไปไขเร่งตัวนี้ หรือไปอัดตัวนี้ปุ๊บ ไอ้สองตัวนี้คลาย
อืม
ลูกปืนก็จะออกมาชมโลก
ก็คือก็ต้องจับหน้าจับหลังเหมือนกัน
ใช่จับหน้าจับหลังเหมือนกัน ดีกว่า
อืม แอดมินรู้วันนี้เลยครับยังดูที่บ้านอยู่เลยว่าเอ๊ะฝามันออกแบบมาสวยจัง
เสร็จแล้วใส่เหมือนเดิมด้วย เมื่อกี้ก็หล่นไปทีนึงหา
หาย
นานมากกว่าจะเจอ อันนี้ก็สมบูรณ์แล้วไม่มีอะไร
นี่นะครับจะคล้องแบบนี้
กับ 2,000 กว่าบาท ชุดนี้
2,000 กว่าบาท
นี่มีอันนี้ มีอันนี้
กินไม่ได้แต่เท่พี่
ไม่ต้องถามว่านุ่มไหมนะครับ ใส่แค่สวยครับ
มันเหมือนเป็น option เสริมของแต่ง
ใช่ ของแต่งของเขา
ใช้คำว่าของแต่ง ถ้าถามว่านุ่มขึ้นไหม
อย่าพูดดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ แต่เท่นะ Brembo by J ยังไงต้องขอบคุณพี่หมีมากๆเลยที่ให้ความรู้เราแล้วก็ประกอบให้ดู
ครับผม
สำห
ยินดีครับ
รับคนที่รู้แล้วดูไว้เพลินๆ
อ่า
ไม่มีอะไรทำเปิดดู
ดูผ่านๆพอถ้ารู้แล้วนะครับ
คนไม่รู้มีอีกเยอะเชื่อผมเราอย่าเขาเรียกอะไรนะ เราแบ่งปันความรู้น่ะ
อ่า
อย่าไปมองว่าเอ้ย มาทำคลิปอะไร
อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเด็กๆนะอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้ว
เด็กบางคนแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่ของอีกหลายคนเหมือนกันยังไงขอบคุณที่รับชมและขอบคุณพี่หมีที่
อ่า ครับผม
ทำคลิปให้เราครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ